คน โอ้ย Så fin. ป่านี่เห็ดหลายหลายเลยพี่น้อง เป็นเห็ดมันปูเห็ดดำ มาย่ำใดบ่เคยผิดหวังจ้ะนี่ มานตลอด
Kortben
Det här
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้าพี่น้อง มาจ้าเมื่อนี้ อากาศดี วันอาทิตย์จ้าพาทุกคนเข้าป่าเก็บเห็ด มื้อนี้เข้ามาป่าทางภาคเหนือจ้า ตอนแรกว่าจะ บ่มาเราได้พี่น้อง แต่พอดี อากาศดีแม่จ้ามีแดด เลยพากันเข้ามา เห็ดกระย่างอยู่จ้าป่าปลาย ได้ ที่ตา มีอยู่จ้าออกห่างๆ นะฮะ โอ้ย ดอกสวยๆอยู่จ้าเนี่ย แต่โคตรเบียน
อืม
ขาบ่ยาวจ้ะ ก็สวยอยู่
Kom här, duktig tjej.
Vi är här.
Ja, här är vi, vet du.
Ja. Är det kan va det eller de inte?
Nej, de var inte kall.
Mm.
Här har de kanske fått lite sol på morgonen.
อืม ขาน้อยๆขาสั้นๆพี่น้อง ถ้าเขามาป่านี่นะ ว่าผิดหวังดอกพี่น้อง Hej Kira. Det, det är det fint som Kira går.
Ja, jag ser det.
โอเค ตอนนี้อากาศประมาณสี่องศาจ้าทุกคน เบิ่งกรมอุตุแล้วจะมีแดดไปถึงประมาณบ่ายสองจ้ามื้อนี้ ทุกคนยางสวยเลยจ้าเนี่ย อุ้ยเออเวอร์ลัน เห็ดย่างหลายอยู่ด้วยจ้าพี่น้อง อันนี้พ่อบ้านเพิ่นเอากระตาหน่อยๆมาจ้ะ อุ้ยเดี๋ยวเออเวอร์ลัน เห็ดย่างหลายอยู่จ้า
Ja, det är bra skog med svamp.
จ้ะย่างสวยเลยจ้ะนี่นะนี่นะนี่นะ
Mm.
โอ้ย มาจ้าทุกคนมาเก็บเห็ดจ้า ถ้าบ่จำเป็นต้องย่างไก่เลยพี่น้องจอดรถแล้วกะ ย่างเข้าป่ามากกับแมนได้จ้ะเนี่ย อ๋อ นี่จ้ะเนี่ย
Jag hittar vatten.
อ๋อ
Ja, vad gott. Jag gillar skogsvatten.
อืม โอ้ยนี่ย่างสวยเลย ย่างสวยเลยจ้ะทุกคน นี่จ้ะ อันนี้ขึ้นมาได้อืม
Oj.
อืม
Stora.
นี่จ้ะทุกคน จ้ะ ป๊าดพี่น้องมึงเนี่ยจ้ะ หมานหมานจ้า เอาขึ้นมาให้ทุกคนบัง
Nästan lite gammal de där.
อืม
Vill inte ha.
แฮ่โด แฮ่ ให้พ่อบ้านเอากุ้มนี่ขึ้นเบิ่งจ้ะ Och det under också vi såg inte.
Va?
Där borta. Mm. ครอบครัวนี่จ้ะ โอ้ย
Oj, vad fint.
อ๋อยังสวยพี่น้อง เห็นยังหลายจ้ะเนี่ย น่ะ Kan du ta dem, ta bort ben? Fint, här.
Ah, fin. Så.
อืม
Mm.
ครอบครัวนี่จ้ะ กระย่างสวย โอ้ย
Nej.
เอาไปไหนแล้วจ้ะเนี่ยเขาแบบ
Vill inte ha.
เผาละ โอ้ย ทิตา
Lugn, lugn, lugn.
ตามมาจ้าทุกคนป๊าด มึงเนี่ยจ้า แม่นไปหมดมีนะ
Hörru, backa. Inte alla som är bra.
แน่ แต่พอบานแล้วบอกว่า เขาเถาเราจ้าเนี่ย
Vi bara har de här som är fin.
อืม ยอพิเศษ
Bättre det.
อืม Du kan prova det.
Den där, nej, den där är inte okej. Du ser vad mörk och fuktig han är. Låt han vara.
Jaha.
Vi tar bara de fina.
Mm.
Så ta hon skräp i min korg, lägg av.
โอเค โอ้ย มานำกันมานี่พี่น้อง โอ้ย titta överallt
Oj, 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 titta, oj, titta, oj.
Vad är det?
Kantarell.
Titta! Varsågod, varsågod.
Ja, varsågod själv, jag orkar inte, jag får
Mm. โอ้ย ฟิน
Jo då.
จ้าทุกคน ขึ้นมาหมดเลยจ้ะ โอ้ย det är inte riktigt bra.
Nej,
Jag tar bort. ถ้าเขาจะอมน้ำฟ้าตอนกลางคืนอากาศเย็นจ้ะ เป็นน้ำแข็ง แต่แบบนี้นะ สวยๆอยู่จ้ะ Det är jättefin. Och sen då.
Här bakom mig, bredvid mig, här överallt. Ja, här kanske.
Mm.
Några stycken i alla fall.
โอ้ย นี่สวยๆจ้ะ
Ja, men fin. Jag ska se. Vad är problemet? Vadå?
อ๋อ
Hon vill jättegärna hjälpa till.
อืม Bra. น้องหมาเดินสวนสนามพี่น้อง
Här har vi.
โอ้ยดอกแกงสวย โอ้ยยกโศกนะฮะ ได้ป่ะจ้าเนี่ย โอ้ det är fint.
Mm.
Vet inte det.
Här då.
Vem som bajsar nära tror jag.
Jag vet inte. En hund tror jag.
Mm.
<laughs> Luktar inget roligt.
Nej. Oj, titta. Kira, varsågod, du behöver inte vänta.
Nej, varsågod och gå. Gör vad du vill.
Mm.
Hopp och lek. Och
Vad ska vi göra? Jag kommer på svamp.
ja, vi ska promenera, säger hon. Inte bara sitta still och...
Åh, kan göra som man vill.
Ja, men hon vill inte, kan inte. Ja, och så du då. <laughs>
Åh, ja. Mina.
Vadå? Vad vill du? Kom på det då. Hello, hello. <laughs>
Det läcker mina. Titta, titta. Oj, vad fint.
Jo, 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 hon trampar sönder dem alldeles strax.
Åh. นี่จ้าทุกคน โอ้ยยกมีนะ
Mm, Mina.
แต่ละแก
<laughs> Hon hjälper till. Hon är snäll.
Vill sitta sådär va?
Mm, ja, hon vill sitta. Ja.
Åh. Åh.
Ja, inte lätt.
Nej.
Vad fan var det jag såg mer?
Nej. สามดอกสวยๆนี่โอ้ยโอ้ยเห็ดมันปู อาทิตย์ตา
Jo då.
โอ้ยดอกเดียวลงเหลืออยู่นี่จ้ะเอ๊ะวินอินตาฮอวัชกุดแลมนะฮะนี่นี่ก็เห็ดมันปูจ้ะนี่แต่เอาไปได้ละ
Ja.
โอ้ย
Men nu.
มีนะคนโอ้ย Jättefin.
ป่านี่เห็ดหลายหลายได้พี่น้อง จะเป็นเห็ดมันปูเห็ดดำ มายามใดบ่เคยผิดหวังจ้าเนี่ยหมานตลอด Så där är det fint.
Ja då. Ganska bra storlek. Lite kort ben men annars bra.
Ja, precis. Det här, de inte mycket vatten så där. Det är bra torka. Mm.
Ja, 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 det är en fin svamp.
Mm.
Mm, ingen blöt och
Nej.
tråkig.
แบบนี้ตากแห้งไว้ไว้จ้ะเนี่ย เป็นแบบนี้จ้ะ ดอกสวยๆบ่อมน้ำน้ำจ้ะเนี่ย ถ้าเขาเก็บไปแบบนี้จ้ะเขาเอาไปไว้ ห้องห้องกระจกนะจ้ะ บ่จำเป็นต้อง ตากแห้งก็ได้ อันนี้จะเก็บไว้ ได้เป็นเดือนก็บ่เป็นหยังเด้อจ้ะเนี่ย คล้ายๆกับเราใส่ตู้เย็นไว้นั่นล่ะ มันก็คือเก่าอยู่เด้